สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเกดก็มีข่าวดีจะมาบอกทุกคน คือดีใจมาก ใครที่แบบติดตามเกดมาก็จะรู้เนาะว่าเกดเนี่ยขอสัญชาติมาประมาณสองปีแล้วทุกคนเกดยื่นเอกสารไปตั้งแต่ตอนที่โครายเพิ่งเกิดได้สองเดือนนะคะ แล้วก็รอรอรอมาแล้วก็ไปสอบสัมภาษณ์มาแล้ว คือเกดก็มาอัปเดตให้ทุกคนฟังเรื่อยๆเนาะว่าขั้นตอนมันถึงไหนถึงไหนแล้ว ล่าสุดก็คือไปสอบสัมภาษณ์มาแล้วก็โอ้ยแดดส่องปากจ้า เออไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ไปสอบสัมภาษณ์มาแล้วก็ผ่านสัมภาษณ์มาประมาณ ห้าหก เดือนได้แล้วเนาะตั้งแต่ตอนที่แบคคายยังไม่คลอดนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ สัญชาติเกตอนุมัติเรียบร้อยทุกอย่างคือเรียบร้อยแล้วเกตมาเอาเอกสารเพื่อที่จะไปถ่ายบัตรประชาชนแล้วนะคะ ตอนนี้เกตก็ได้เป็นคนตุรกีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเย้ แล้วก็ปีนี้นะคะก็จะเป็นปีแรกที่เกตจะได้ลงเลือกตั้งที่ตุรกีนะคะ นี่แหละดีใจนะคะทุกคนเพราะว่าโอ๊ยทำไมแดดมันไม่สวยเลย
Can you
เออโอเค ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวนะคะ ที่เมืองเก่าอันทาเลียเนาะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวพาไอวี่ไปเที่ยวนะคะ เพราะว่าไอวี่เนี่ยใกล้จะกลับไทยแล้วนะคะ พี่เลี้ยงเกดพี่เลี้ยงเด็กของเกดก็จะเดินทางกลับไทยแล้ว ฉันก็จะเป็นคนเหงาแล้วนะ เธอกลับเนี่ย ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวด้วยนะคะ เดี๋ยวไปไปเที่ยวเมืองเก่าอันทาเลียนะคะ เป็นโอนทาวเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไอวี่ไปกินเคบับด้วยนะคะ ไอวี่มาตุรกีเนี่ยยังไม่ได้กินอาหารตุรกีเลย กินแต่อาหารไทยที่บ้านนะคะ สวยไหมไอวี่สลิมถาม
สวยไหมอันตาเลีย
สวยสวยจ้า
เธอยังไม่ทันเห็นอะไรเลย เธอก็ตอแหลเหมือนกันนะเนี่ย
ลูกใครน้องใครดูเอานะ
อุ้ยทิวลิปไอวี่เธอเคยเห็นดอกทิวลิปของจริงหรือยัง
มาสวยมาก
เออ This is a tulip นะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปร้านทองนะคะ ทุกคน เพราะว่าตรงนี้เป็นเมืองเก่า แล้วก็มันมีร้านขายทองเยอะ เกดจะเอาทองไปเปลี่ยนให้แม่ เพราะว่า เอ่อเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วนะคะ เกดกลับไทยแล้วเกดก็ซื้อทองตุรกีไปฝากแม่ แล้วทีนี้ มันแบบ บุบบุบเบี้ยๆแล้วแม่เขาก็เลยอยากเปลี่ยนอันใหม่นะคะซึ่งทองตุรกีนะคะก็จะต่างจากทองไทยเนาะคือเกดอยากแนะนำว่าถ้าเกิดซื้อทองที่ตุรกีเนี่ย ก็ถ้าขายที่ตุรกีก็จะได้ราคากว่าถ้าเกิดเอาไปขายที่ไทยก็จะ ไม่ได้ราคานะคะเหมือนทองที่ไทยถ้าเอามาขายที่ตุรกี ก็จะไม่ได้ราคาเท่าที่ขายที่ไทยก็คือถ้าเกิดซื้อที่ไหนก็ขายที่นั่นคุ้มกว่านะคะแล้วก็ลายดีไซน์อะไรเงี้ยมันก็จะแตกต่างจากบ้านเราเนาะมันรูปทรงที่เกดซื้อเป็นกำไลให้แม่เนี่ยมันจะเป็นแบบกำไลแบบกลมซึ่งบ้านเราเนี่ยจะแบบไม่มีนะคะแบบนี้เนาะเดี๋ยวไปเลือกทองเดี๋ยวพาทุกคนไปดูร้านทองตุรกีนะคะว่า เออเป็นยังไงนะคะมีอะไรขายบ้างเนาะ โครายไม่ได้มานะคะเพราะว่าเกดไปทำธุระใช่ไหมคะไปแบบเอกสารนู่นนี่นั่นเรื่องสัญชาติก็เลยไม่ได้เอาโครายมาด้วยเพราะว่าโครายก็คือ ลิง <laughs> ลิงน้อยนี่เองนะคะคืออยู่ไม่นิ่งเลยคือซนมาก แล้วมันก็จะวุ่นวายมากเนาะเกดไปทำเอกสารก็เลยไม่ได้เอาเขามาแล้วเราก็เลยมาเที่ยวแบบ โดยที่ไม่มีโครายวันนี้นะคะโครายถ้าเกิดโตขึ้นแล้วกลับมาดูคลิปนี้อย่างงอนแม่กับพ่อนะลูก <laughs> เราจำเป็นจริงๆนะครับ นี่ร้านนี้นะคะทองแต่งงานเกดเราก็มาซื้อกันที่นี่
เราก็มาเลือกทองให้แม่กันนะคะทุกคนแม่เกดนะชอบลายเรียบๆนะคะซึ่งลายก็คือสวยมากอันนี้เป็นทองตุรกีที่แบบเกดไม่เคยเห็นแบบดีไซน์แบบนี้ที่เมืองไทยเลยนะคะเวลาแต่งงานเนี่ยฝั่งเจ้าบ่าวเนี่ยก็จะซื้อทองแบบนี้นะคะเป็นกำไลอย่างเงี้ยให้เป็นสินสอดฝั่งเจ้าสาวนะคะอันนี้เป็นทองเก่าเรานะคะแล้วก็เอามาขายคืนแล้วก็ซื้อเปลี่ยนเป็นเส้นใหม่นะคะก็เอาสองเส้นนี้เนาะเรียบๆน่ารักดีนะคะเพิ่มขนาดให้มันหนาขึ้นนิดนึงนะคะจะได้แบบใส่แล้วมันแบบไม่บุบง่ายนะคะ
เอ แบกายอ้าว หนาวไหมครับ หนาวไหมครับฮะ นี่เกาจมูกตัวเอง เล็บตัดไปแล้วนะคะแต่มันก็ยังคมอยู่ดี <laughs> มาเกาจมูกตัวเองใช่ไหมครับผม
ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งรอสลิมอยู่หน้าร้านทองนะคะ <laughs> สลิมกำลังจ่ายตังค์อยู่ซื้อเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะพาไอวี่ไปกินข้าวเย็นเรานี่แหละพวกเราทุกคนนะคะไปกินข้าวเย็นจะพาไอวี่ไปกินโดลุ่มนะคะเอ้ยไม่ใช่ จะพาไอวี่ไปกินเคบับนะคะซึ่งคนตุรกีเนี่ยจะเรียกว่าโดลุมเนาะแต่บ้านเราก็จะเป็นเคบับแหละเราไปกินกันหิวมากหิวจะเป็นลมอันนี้จะหกโมงเย็นแล้วเกดยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยกินข้าวเช้ามื้อเดียวนะคะเราก็อยู่ในโอนทาวน์นะคะทุกคน ซึ่งอันนี้ก็จะมีแบบร้านขายของที่ระลึก เยอะมากนะคะแล้วก็มีโรงแรมน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเป็นใจกลางเมืองอันทาเลียนะคะซึ่งถ้าใครมา อันทาเลียมาพักที่นี่ก็แบบน่ารักดีนะคะอุ้ยหนาว โอ้ย ตอนกลางวันร้อนมากพอตอนเย็นหนาวมาก เป็นงงเด้อก็จะมีร้านอาหารอะไรเงี้ยนะคะทุกคนผับบาร์ต่างๆร้านขายพรม ถึงแล้วอ้าวนี่นะคะทุกคนร้านนี้เราพาวี่มากินนะคะซึ่งก็เป็นเคบับ ทุกโต๊ะนะคะเขาก็จะมีพริกดองไว้ให้เราอย่างนี้นะคะทุกคนเอามากินตัดเลี่ยนเนาะแหม หิวมากเลยเห็นพริกก็อร่อยแล้ว <laughs> แต่
Hello, hello. How are you today?
กูดกูดกูด ส่วนแม่คายหลับนะคะ ตื่นมากินนมแล้วก็หลับแล้ว หลับได้เวลามากแม่จะกินนะครับ มาแล้วจ้า
This one you.
อันนี้ของเธอสองอัน <laughs> ล้อเล่น นี่นะคะเราก็สั่งมาเป็นเซตมีเครื่องดื่มมีมันฝรั่งทอดแล้วก็ อันนี้เคบับนะคะแต่ว่าคนตุรกีเขาจะเรียกว่าดูลุมนะคะ บ้านเราก็เคบับอร่อยมากซึ่งซอสมะเขือเทศเป็นซอสมะเขือเทศแบบ homemade ที่เขาทำเองนะคะทุกคนไม่ได้แบบใช้เป็น ketchup เป็นมะเขือเทศแบบขวดสำเร็จรูปนะมันก็จะอร่อยมันเป็นสูตรของที่ร้านเขานะคะ ฝนตกนะคะทุกคน แต่เราต้องวิ่งไปหาที่นั่งละหลบฝนสักหน่อย ฝนตกปล่อยๆนะคะ ไอวี่นี่คือพาฝนมาด้วย
เราก็ติดฝนนะคะทุกคนฝนตก ไปไหนไม่ได้นะคะเดินเที่ยวก็ไม่ได้กลับบ้านก็ไม่ได้ก็เลยมานั่งร้านกาแฟนะคะสั่งกาแฟมากินแล้วก็ขนมหวาน คือเพิ่งกินแบบมื้อเย็นกันมาเมื่อกี้เคบับอันเบลเลอร์เบล่าแล้วก็มากินของหวานอีกแล้วนะคะ <laughs> กินข้าวแล้วก็ต้องต่อด้วยของหวานนะคะอันนี้เป็นวอฟเฟิลนะคะ เดี๋ยวเราจะมีราด white chocolate นะคะแล้วก็มีช็อกโกแลตธรรมดาแล้วก็มีถั่วให้เรามาแต่งหน้าเองกับสตรอเบอรี่นะคะอันนี้ก็เป็น ชีสเค้กนะคะซานเซบาสเตียนชีสเค้กแล้วก็กาแฟนะคะนี่อันนี้ไอวี่เขาสั่งนะคะเขาอยากจะแต่งหน้าเองเขาจะมา create หน้ามันเองนะคะ จริงๆช็อกโกแลตมันจะเยิ้มนะคะทุกคนแต่ว่า <laughs> อันนี้มัน อากาศหนาวช็อกโกแลตมันก็เลยแข็ง อืมอร่อย ว้าว เสร็จแล้ว เย้ <laughs> กรอบๆอ่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนวันนี้นะคะเกดก็มาทำบัตรประชาชนนะคะ เย้ดีใจมากนะคะวันนี้เกดก็จะได้บัตรประชาชนตุรกีแล้ว ตื่นเต้นมากมาตั้งแต่เช้าเลย มากับเด็กๆนะคะแบคคายโคไดแล้วก็เซลิมส่วนไอวี่นั้นยังไม่ตื่นนะคะแต่เรามาดูกันว่าทำบัตรประชาชนตุรกีเนี่ย ยากแค่ไหน เราก็มารับบัตรคิวก่อนนะคะทุกคน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็รอคิวนะคะตอนเช้าๆคนยังไม่เยอะเนาะ
นี่แบคไคหิวหรือยังลูก โดนปลุกมาจากบ้านทั้งสองคนเลยนะคะ ทั้งแบคไคทั้งโคไล <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็นั่งรอคิวซึ่งเหลืออีกหนึ่งคิวอ่ะถึงแล้วไป เสร็จแล้วนะคะทุกคนไม่ถึงครึ่งชั่วโมงไวมาก ซึ่งเกดก็แต่ว่าไม่ได้บัตรเลยแล้วก็ไม่ได้ถ่ายรูปติดบัตรนะคะ ก็คือไม่ไม่เหมือนบ้านเราอ่ะ เราแค่มาแล้วก็เอารูปถ่ายสองนิ้วนะคะ ให้เขา แล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือเซ็นเอกสารนิดหน่อย ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ประมาณ สิบห้านาทีนะคะ ก็ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยคือไวมาก แล้วก็เสียค่าธรรมเนียมเนี่ยแปดสิบสามลีราประมาณ ร้อยห้าสิบกว่าบาทนะคะ ในการทำบัตรประชาชนเนาะ ซึ่งตอนนี้เกดก็ได้เป็นพลเมืองตุรกี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะทุกคนก็จะได้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้มีสิทธิ์มีเสียงทุกอย่างเหมือนคนตุรกีเลยนะคะ ก็ดีใจมากในที่สุดวันนี้ที่เราคอยก็มาถึงหลังจากที่แบบรอมานานมากเกือบสองปีเนี่ย ตั้งแต่โคลายเกิดได้สองเดือนตรงนี้แบบจะสองขวบแล้วใช่ไหมครับ <laughs> ก็ตอนนี้เกดก็แบบไม่ต้องเสียเงินต่อวีซ่าไม่ต้องไปวิ่งวุ่นเอกสารในการที่จะเตรียมต่อวีซ่าอะไรแล้วนะคะ คือจบแล้ว <laughs> ก็อยู่ตุรกีได้ยาวๆนะคะ แต่ว่าเกดก็ยังถือสัญชาติไทยด้วยนะคะ ก็ไม่ได้สละสัญชาติก็คือถือสองสัญชาติได้ เขาไม่ได้บังคับนะคะ ว่าจะต้องสละสัญชาติเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งบางประเทศเนี่ยอาจจะต้องสละเนาะก็ต้องแบบเลือกสัญชาติใดสัญชาติหนึ่งแต่ว่าที่ตุรกีเนี่ยไม่ได้บังคับเนาะเขาก็ให้ถือได้สองสัญชาติเลยนะคะ ก็ส่วนบัตรประชาชนนะคะ เดี๋ยวเขาจะส่งไปรษณีย์ไปให้ภายในนี่แหละค่ะ สองสามวันนี่แหละไม่ไม่เกินอาทิตย์นี้นะคะ ก็เป็นว่าคลิปนี้นะคะ เกดก็คงต้องขอตัวปิดคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนฝากทุกคนไปอุดหนุนกาแฟเกดด้วยนะคะ สั่งได้ที่ช่องทางตามลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ เดี๋ยวเกดจะใส่ไว้ที่คอมเมนต์นะคะ ทุกคน ถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอของเกดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Bye bye.